ต้อนรับด้วยความยินดีเข้าสู่บ้านเจ้าสาวได้เลยครับ เจ้าบ่าวเป็นสิริมงคลกับเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็เชิญให้การต้อนรับกับคุณพ่อจารึก คุณแม่สุภัสรา จาระเขต
หน่วยไหนมาเร็วจังเลยอ่ะ หน่วยอะไรเนี่ย
อยู่ร่วมกันกับบริษัทคาเล็กไทยเยอรมันจำกัด อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะ ในนะ ซึ่งเป็น
ไปใกล้ๆ กันก็ได้
พนักงานของบริษัทคาเล็กไทยเยอรมัน ไอ้น้องแอน สุวรรณา แป้งอ่อน กับธงชัย สารเกตนี่นะครับ อยู่ที่บริษัทคาเล็กไทยเยอรมันนะ จำกัด กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่ได้ให้เกียรติกับริ้วขบวนขันหมากแล้วก็เข้าสู่โต๊ะอาหารเลยนะฮะ สำรองต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ในส่วนของอาหารเครื่องดื่มวันนี้นะฮะ ก็เป็นอาหารชุดไทยสำเร็จรูปจากทีมงานโชคดีเทบางคอยครับ ที่เอื้ออำนวยความสะดวกอยู่นะฮะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วย เข้าสู่โต๊ะอาหารนะครับ เข้าสู่โต๊ะอาหารรับประทานอาหารสำรองเครื่องดื่ม ทีนี้ก็มีการต่อรองกันหน่อยหน้างานนะฮะ เกี่ยวกับการต่างๆ เพื่อเข้าสู่บ้านเจ้าสาวนะครับ คุณจารึกไปไหนแล้ว จารึก สิงห์นุกูล เอาหลานสาวไปกินข้าวด้วยครับ เดินไปคนเดียวเหลา มาเอารับหลานสาวไปด้วย นี่กางร่มสีชมพูเนี่ยฮะ
ขอข้าวหน่อยนะคะ
เอาไปคนนึงแล้วเหรอ ไอ้คนชุดเขียวนี่ยังไม่ได้เอาไปทีผู้ใหญ่ สท. องค์อาจของนาชะอำนะครับ เทศบาลตำบลนาชะอำ คุณแม่สมจิตใช่ไหม คุณแม่สมจิต สังวรณะนะครับ ที่เป็น สท. มาหลายสมัย
สวยๆ ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ หนึ่ง สอง สาม สวยๆ สิคะหล่อนนะ
คุณน้าสมชัยนะตอนนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตให้ทางฝ่ายต้อนรับก็ทำหน้าที่กันหน้างาน เพราะว่าขณะนี้ก็จะมีท่านผู้มีเกียรติหลายๆ ท่าน ในส่วนของผู้ช่วยไลผู้ใหญ่ธรรมรักษ์ก็จะอยู่ให้การต้อนรับกับบรรดาแขกเหรื่อญาติพี่น้องที่เคารพอยู่ตรงนี้นะ ผู้ช่วยไลมีสินสอดทองหมั้นเป็นเรือนแสนเลย แล้วก็ทองรูปพรรณ 10 บาทที่ผมทราบ เป็นทองรูปพรรณทั้งแก้วแหวน สร้อยคอทองคำ กำไลข้อมือ อะไรต่างๆ ที่เป็นของหมั้นของหมายในวันนี้ ถ้าเป็นทองรูปพรรณ ทราบว่า 10 บาททองนะครับ ส่วนเงินสินสอดเรือนแสนนะฮะ ที่จะฝ่ายเจ้าบ่าวนำมามอบให้กับเจ้าสาวนะครับ ในวันนี้ นี่นะ เท่าที่ทราบรายละเอียดเข้ามานะครับ ก็ หมดแล้ว สองสาวของคุณน้าสมชัยคุณพ่อสมชัยกับแม่น้อง แต่ว่างานนี้เป็นกรณีพิเศษ ได้ป้าใหญ่เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นหัวเรือในการบริหารจัดการเจ้าของบ้านหลังนี้ ป้าใหญ่กับคุณที นะเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ ตอนนี้ 99% เป็นเรือนหอของน้องแอนกับธงชัย เอาแค่ 99% ก่อนนะครับ เรือไว้เหลือไว้สัก1%